สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป สวัสดีครับอ่าสองหอ
สวัสดีค่ะ แม่
มันมาสิถอนหอก สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ
ตอนนี้เรามาถึงโดมแล้วนะคะ
ใส่ละ
หนูมาเตรียมตัวซ้อมเพลง เจ๊ถ่ายคลิปไหม
สวัสดีครับ มาฮอดแล้วนะครับผม
ให้แม่ถือให้
มาตัวนี้ครับ
พ่อก็ถ่าย เฮ้สวัสดีค่ะ
แอนแอนหอมหน่อยนะครับ กับพีพีนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ
มาฮอดแล้ว
ผมมาฮอดโดมแล้ว
วันนี้ไม่มีแดดแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาว มื้อใดมี
ใส่แล้วเนาะทากันแดดแล้วก็ใส่เสื้อ
มื้อใดมีแดดหั้งบ่ใส่
ลำพูโจ OFFICIAL นะครับ
ฝนตกเบิดคืนแล้วโอ้อากาศดีดีมื้อนี้
สวัสดีครับน้องเงียน
สวัสดีค่ะ
เออก็ได้ซื้อเหียนเนาะบาดนี้
ฉายาแหม
แต่คนอื่น
ฉายาเหียน
ฉายา
มีแต่คนอื่นเหียน
ไอายเอิ้นเหียนเอ้า
อ่าสวัสดีคร
อ๋อนี่ผู้ใดนี่
สวัสดีค่
ับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รอบหนึ่งช่องใหญ่นะ
บ่ได้ถ่ายคลิปมาเจ็ดมื้อแล้วให้ถ่ายนำแหน่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องใหญ่นะคะ
ค่ะ
ะโอ้ย
อากาศดีดีเนาะมื้อนี้แหม
มื้อนี้อากาศดี
ดีอยู่แต่ว่าขอใส่แต่กันยาว จะดับ
มื้อ มื้อใดแดดอะบ่ใส่นะ แต่มื้อใดฝนตกครึ้มใส่
อืม อากาศจั่งซี้ล่ะแนวมันสีดำ
อืม อืม
เดินไปซะอีก
มันยังล่ะแม่ยังล่ะพุ่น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 เห็นผู้ใดมา
Good morning
โอ้นี่พ่อหมานมาลูกซองถามพ่อดูพ่อหมานบ่
สวัสดีค่ะพ่อ
ป๊าด ผู้ใดวะ จำบ่ได้
โอ้แต่งโตวอีพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะ ได้ยังอะ
ฝากเบิ่งหยังนั่น
พ่อไปมาหรอ
พ่อคือแสน
ได้หยังลูก
ลืมแล้วแม่นบ่
บอดโอ้โหไม่ได้ลืมดอกพ่อ
อืม
มันบ่สมความเว้าความ
โอ้
ความฮักความแพง
ย
ปลาตับตับ
ห้าท่านห้าสิงหาแหม่
ห้าสิงหาวันเกิดพ่อบ่
เออ
โอ้เลยมาโดนแล้วได้หนิพ่อ
เอามาโลดให้ไปทุนจักสองร้อยนี่ก็เอาดอกมาโลด
เนี่ย มาไฟอีกแล้วบ่พ่อ
จะดีเลยบ่
เออเออสามร้อยก็ได้สามร้อยก็ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืมแต่พ่อทักมาหาหนูเลยหนูโอนให้ เป็นของขวัญวันเกิด ให้ทุนพ่อไปต่อบังไฟ
อืม
เออมานี่พ่อที่ใส่ซื้อว่าฮักแพงมือนี้บังไฟพ่อ
ไหนพ่อใช้ใช้พ่อแนวใดพ่อ น้องเขียนเอา
อย่าว่า ขึ้นสูงแล้วค่ะ ชนะเลย
ฮักแพงน้องฮักแพง
พูดแล้วขึ้นไปนั่งร้องเพลงปลายฝ่ายเสื้อข้างไฟนะพ่อจะ
มันย้อนบ่
พูดแล้ว
มันย้อนเนาะ
ขึ้นสูงเนาะ
พ่อมาแต่ไหนคะ
โอเค เอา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 เลขบัญชีไป
ก็พ่อก็ทัก
อ้าวมีเงินสดอยู่บ่แม่นติ
พ่อก็ทักมาหาหนูหนูทักหาพ่อก็ได้ เฟซแม่แม่นบ่ยายแหลม
ถ้าถ้าแกไหนพ่อสิ
ได้แล้ว
พ่อพ่อสิมีเบอร์เธอบ่
อื
เอาเฟซบุ๊ก
ม
ทักมาหาหนูอยู่
เฟซบุ๊ก
แม่บ่จ้าแม่เล่นบ่หืมมันจะได้โอนให้แม่บ่เนาะวันนี้
โอ้นี่เมียตัวบาทเมียทักมาหา
ให้แม่ซื้อกับข้าว
เออ
เข้ากระเป๋าแม่พ่อก็บ่ได้ซะแล้ว
เขากระเป๋าเมียเรียบร้อยแล้วบาท
เรียบร้อย
เบิกถอนมาได้เนาะพ่อ
คัดเขียวแล้วพ่อหนู
เรียบร้อยเลยแล้ว
เมียเรียบร้อยเลยพ่อ
เออเฮ็ดอันนั้นก็ได้เหลือจ่ายค่าเลขเหลือได้ห้าร้อย
โอ้ยบ่ยากดอกพอ พอเอ้ย มาได้ใส่จ้ะ
เอาแกงหน่อไม้ไปส่งเพิ่นกินข้าวไป
โอ้ยหนูอยากกินแกงหน่อไม้แท้
ไปกินได้ล่ะ
นั่น
อุ่นไว้หั่นแซ่บๆต้มหน่อไม้ก็มี
อืมเป็นห่วงหนู เป็นห่วงร้านทันแหล้ว หนูว่ากินเขาวสามมื้อพอคิดเบิ่งหนูลดความอ้วนช่วงนี้
เมืองมันมันเป็นสะท้อนแสง
เอาอ้วนอยู่ใช่บ่
อ้วนบ่พอวะพ่อว่าหนูอ้วนบ่
อื้อบอกว่าถึงว่าสั่น
นี่นี่ นี่ตีนะ
พ่อตอบดีๆพ่ออย่าปากพ่อว่าหนูอ้วนบ่ค่ะ
พอดีได้อล่ะ
เออ
แต่ว่าหน้าเมืองยังน้อย
เนอะ รู้จักเมาแล้ว
หน้าเมืองอยู่
หน้าเมืองคือหยัง
หน้าเมืองออกอยู่
หน้ามื่นหน้า
เว้าดีๆเด้อมัน
หน้าเมือง
มื่นแล้ว
สิได้หลายกว่านั้น
แสดงแสดงว่าหน้าใครขึ้นนี่นี่
สิว่าหน้ามื่นออก
หน้าใครหน้าเมือง
หน้าเมืองออก นั่น
เอา
ถูกใจได้หลายกว่านั้นเด้ค่ะบังไฟน่ะ
มันออก
มาแต่เฮิงนี่
พ่อมันออกแก้มบ่พ่อ
ทอดตะเกียบ
มาบังหันจ้ะหนูมา
ให้แน่ไปไอ้ต่อทุนแน่พอ
เอ้ย
พอได้
บ่ยากดอกพ่อเฮาจังหลังไม้กัน
พ่อขาดทุนมาหลายมื้อแล้ว
อุ้ย
บังไฟแต่บังไฟ
นี่อยู่บ้านหนองโน่เนี่ยมื้อนี้
บ่ให้ดอกค่ะบังไฟ
นั่น
ให้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ
เอาไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็สิบ่ได้เข้าบัญชีแม่เพิ่นบ่แม่เด้ให้กับข้าวกับน้ำลูก
เออ ให้พ่อนี่ล่ะหลานเนาะนี่หลานสาวคนสวยเนี่ย
สองหกศูนย์นี่แหละห้าสี่ศูนย์เก้าสองศูนย์หก
อืม
ห้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์หก
สองหกศูนย์ห้าสี่ศูนย์
อิหยังอะ
อืม
เก้าสองศูนย์หก
ฮะ บอกเลขว่า
เลขหยังนี่
ฮะ
อ๋อ เลขบัญชี
ให้กดสิ
ว่าแม่นบอกงวดนี้ที่สนอกโอ้ยข้อยก็ตั้งใจ
เด้อ
เอาก็มีสิทธิ์ได้ล่ะ
นั่นฟังแล้วดวงไผดวงมัน
แม่นแล้วมันมีสุโตเนาะแต่หนึ่งฮอดสิบ
มันออกหมดอยู่มอเตอร์ไซค์พ่อเด้เด้
นั่นแล้ว
เบิ่งมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งคนมัน
หกศูนย์เก้าหนึ่ง
ออกอยู่ได้นี่ล่ะบ่ติดสองตัวก็ติดตัวหนึ่ง
ก็มีสิทธิ์เด้ละว่าก็แม่นความลาวเด้อเลขเก้าโตสิบโตเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่ามีถูกตัว
บ่เลขสี่ตัวนี่
เอาบ่
มีสุโตนะ
ศูนย์หกเก้าเอ้ยเก้าหนึ่งเออหกศูนย์เก้าหนึ่งเออหกศูนย์เก้าหนึ่งออกดูดู
ถือบ่บัดนี้
บ้านนี้มังหันออก ออกรถบอดวันน่ะสามตัวรถ
แปดหกห้า
เออ เต็มเต็มๆเลยไป
สุสุขันเอาโลดติค่ะเนาะ
เออ
พ่อลองซื้อสุคันที่หละมันสิถือสุคันหนึ่ง
อันแต่ขึ้นแต่พุ่นก็ออกของพ่อ
เพราะว่าหลายคันเกิน
เลขของพ่อมันอันแปดห้าแปดแปดมาเนี่ยมันมาออกข้างล่างเบิดแปดห้าแปดห้าออกแล้ว งวดที่มามาออกแปดแปด
อื้อหือ
มันพ่อพ่อ
มันก็มาออกว่าจะใส่วันพ้นอยู่นี่ล่ะ
อิหยังในถุงผ้าอิหยังพ่อ
อันถ้วยเอา
ซ้ำเออ
เอาแกงหน้ำไม้ไป
ไปใส่เบ็ดได้นั่นสิบ่พ่อทุกมื้อคือเห็นไปใส่เบ็ดยามเบ็ดคือหมานอยู่
ฮะ บ่อันเอากบให้เพิ่น
อืม
อันย่าน้องไม้เอามาฝาก
เอ
ไม้หรือหมิวนี่ล่ะสองคนนี่ล่ะ
อ อืม
หลานเพิ่นผู้ใดมาแล้ว
สองคนนี่ล่ะ
หลานสาว
เออหลานสาว
มันคือแต่งตัวแนวนั้นเนาะ
Say hi
มาแล้ว
เอากบให้แม่หวานมาปนกันเลยเพิ่น
ครับ
คน
เพิ่นเอา
โอ้ยมาและ
สวย
กบขึ้นให้เอาแกงหน่อไม้
ตินี่
มาแล้วค่ะหัวจะมาเมื่อวานจ้า
ไปส่งเพิ่น
อ๋อเอาไปเหิงแล้ว
นี่น้องแก้มก็มาแล้ว
ป้าน
ไอ้ที่เบื่อพี่หลายใช่ไหม
น้องแก้มน้องหมิวน้องเอก
คือเป็นเก้าแท้
เบื่อหลายได้เลย
ฮะมานี่ดู
นะ
เก็บประกอบดู
อืม
มึนมึน
อืม
ใครยืนหนูประมึน
อันนี้ใครอยู่นี่
เออ
เออ
สามร้อย
สามร้อย
เออ ขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปเลยบัดนี้
พ่อยไปหาเงิน
ก็ตามนี้
นี่ยังรอยอยู่นี่
สิไปใส่
ไปไปอีกแล้ว
ที่ไปจวด
เปิดเปิดเปิดพี่เห็นเหรียญอยู่
ที่ไปจวดเอามา
เปิด
ให้ไปต่อทุนในโลก
ให้พ่อไปซื้อขี่กระเดียนนะ
พ่อไปซื้ออยู่
กำจังหวัดอ่ะ
เด็กโอ้ยพ่อได้กำหนึ่งเลยพ่อนั่น
สิบห้าบาท
ขนมได้อยู่พ่อขนมเจ้าพ่อได้อยู่
สามร้อยสามร้อยบวกบวกๆด้วยพ่อมื้อนี้
สมทบเนี้ย
ได้น้ำมันเครื่องรีดอยู่หรอก
เด้อ
น้ำมัน
ขึ้นจากสามร้อยอัพด้วยพ่อมื้อนี้
รีดเท่าไหร่ รีดเท่าไหร่แต่ละอีใหญ่ๆไว้ใส่อีใหญ่
โอ้ยหนูบ่พกเงินสดพ่อสแกน
อืม
สแกนอะ
โอ้ยสแกนนะ
หนูว่าถ้าเฮายืนคุยนะกับพ่ออยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงก็สิสามสี่พันแล้วล่ะ ตอนนี้
ใช้อันนี้
แล้วสิเอาขาจังลงได้ป่ะนี่
ขาจังบ่มีมันสิร่มไว้
ขาจังบ่มี รถอีหยังคือบ่มีขาจัง
เว้ากับฟังความแหน่
มึงหันเพื่อนไหนซ้อมได้ได้ยินแต่เสียงหอง
เนี่ย15บาทนี่
อืม
เงินทอนอิหยังไปซื้อหยังมื้อนี้ซื้อ5บาททอน
น้องแค่กับบุกมาตอนนั้นพ่อน้องมาใส่เด่นน่ะนะ
อะ
เงินหยังเกาะ
ดีเบิดนั่นแหละ
บ่เป็นหยังพ่อไปต่อบังไฟ
เงินหยังเกาะ เงินหยังน่ะจักบาท
ที่ออก ที่ออกไปต่อไป
แม่อันเขาจะมาแบบ
อืมไม่ถึงไหน
ไป
อาจารย์อาจารย์เพิ่นเล่นทาแล้วไปรอบนึงเลยเพิ่นเล่นทาแล้ว
ไปเข้าไปซ่อมพ่อหนูไปซ่อมกันเด้อ
พี่บาทตัวเดียว
ปลา
เดี๋ยวหนูอันนี้ให้
จ้าๆๆ
บ่อยากดอก
นี่พี่บาท
ร้องเพลงหยัง
โอ้ไม่อย่างบาดนี้
ไม่บอก
เออ
ชิงเฮียเอาคืนแม่
บอกไม่ได้ค่ะ
เอา
สวัสดี
ชิงเฮีย
โยนลงไหมด้วยอยากฟังไหมโยนลงไหมนะ
ครับ
พี่บาทนี้
ปลา
เอ้า
ไปซ้อมกัน
มันมาเด้อพ่อเด้อ
มันมามันมา
อีหล่ะ
ลงขี้ตมเด้อนั่นน่ะ
อู้จืดจืดจืด
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขออนุญาต
มา
ขอตัวไปซ่อมร้องเพลงก่อนเด้อ
ต่อไปซ้อมจริงๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
มานั่งพี่มานั่งพี่